ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะ perfect ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าฉัน จะออกมาไลฟ์สดเนี่ย ฉันจะต้องพร้อมก่อนฉันจะต้องมีคนดูเยอะๆก่อนหรือฉันจะต้องพูดเก่งซะก่อนฉันถึงจะออกมาไลฟ์สด ตรงนี้นะคะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณก็ไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะคะ Krunokyoong เองนะ ออกมาไลฟ์สดครั้งแรก ก็ ไม่ได้พูดแบบนี้เลยนะคะ พูดไม่ชัดแล้วก็ พูดไม่รู้เรื่องนะคะ ปีที่แล้วนะคะ Krunokyoong เริ่มไลฟ์สดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราก็จะเก่งขึ้นวันละ 1% นะคะเราจะไม่ได้ perfect ตั้งแต่ครั้งแรก Krunokyoong ก็ไม่ได้มีไมค์ค่ะไม่ได้มีไฟไม่ได้มี แสงไฟไม่ได้มี ขาตั้งกล้องนะคะ ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว นะคะจากวันนั้นนะคะเราก็ค่อยๆเติบโตวันละ 1% เติบโตมาเรื่อยๆนะคะเราก็เริ่มตั้งแต่1ใครที่จะ perfect นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่านะคะอยากจะเริ่มต้นออกมาทำออนไลน์นะคะหรือว่าออกมาไลฟ์สด หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะทำให้คุณมีผลลัพธ์ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ คุณ สามารถที่จะออกมาไลฟ์สดได้นะคะ Krunokyoong เองก็ เริ่มต้นจาก ที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยจากที่ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะคะก็จะมีการเริ่มต้นแบบนี้นะคะ การพูด นะคะพูดยังไงมีคอนเทนต์ยังไงนะคะหรือเราทำยังไงถึงจะ ตัดต่อวิดีโอได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ รวมไปถึง mindset เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะ อยู่ในคอร์สเรียนคอร์สนี้ จริงๆแล้ว ครูหลายๆท่านนะคะ อยากจะออกมาให้ คอร์สเรียนคอร์สนี้อยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาให้กับคนที่อยากจะเข้ามาโลกออนไลน์จริงๆนะคะ จึงจากทำคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้จริงๆนะคะ จากราคาคอร์สนะคะ 5,590 บาทนะคะ ก็เป็น งานที่ ครูโค้ชนะคะท่าน ก็จะเป็นสิ่งที่ ครูโค้ชหลายๆท่านนะคะอยากจะมา แบ่งปันอยากจะมาให้นะคะในยุควิกฤตแบบนี้นะคะ ในยุควิกฤตแบบนี้ก็เลยอยากจะมาทำเป็น ออนไลน์ให้คนที่ ยังไม่รู้เครื่องมือที่จะทำยังไง อยู่บนโลกออนไลน์ที่จะพูดยังไง ที่จะไลฟ์หน้ากล้องยังไงนะคะ หรือจะตัดต่อวิดีโอยังไงให้สวย แบบนี้จะรวมอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียว นะคะ แต่จะมีโค้ชครูหลายๆท่านนะคะ จะมาบอกทุกๆคนใน 5 วันนะคะ 5 วัน 5 คอร์สนะคะ แบบนี้จะทำให้หลายๆคนนะคะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ ใน คอร์สนี้นะคะ ก็จะ จากราคา 5,990 บาทนะคะ ก็จะอยู่ในราคา 399 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ กด ลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับ ราคา 399 บาทนะคะ ก็ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ